สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Vivi มาทำอะไรสัน Vivi จะมาตกปลาเห็นไหม ริมบึง ใครรู้จักเห็นไหม เห็นเรือ ริมบึงเนาะขอนแก่นก็จะมีบึงแก่นนครบึงหนองโพดเห็นไหม บางคน ฝนบ่ายๆฝนตกตอนแรกว่าจะออกไปบ้านสวน มาทานก๋วยเตี๋ยวกินวิวริมบึงดูตกปลาดู เห็นเรือตกปลานะคะ ขอนแก่นอันนี้บึงหนองโพดเขาให้ตกปลาแต่บึงแก่นนครเขาไม่ให้ตกปลานะ ตกปลา ชมวิว ชมวิวตกปลาไปก่อนฝั่งทางนี้ก็ ชมวิวตกปลาไปอันนี้ก็เป็นศูนย์ เรียนรู้เห็นไหม อาชีพตัดผมเนาะ ตัดผมฟรีเห็นไหม ซุ้มแดงๆ ใครอยากตัดผมฟรีมาเลยมีนักเรียนมาเรียนรู้ เยอะมากนะคะ น่ารัก บึงใหญ่อยู่นะบึงหนอง โพดฝั่งทางนู้นก็จะเป็นร้านอาหารแต่มันเราต้องมาดูตอนเย็นนะคะตอนเย็นฝั่งทางนู้นเดี๋ยว จะขี่รถรอบๆบึง ชอบปลารักปลาทานปลาชอบตกปลา ตกปลาดีมากเลย นะคะเดี๋ยวไปขี่รถรอบบึงกินวิวชมวิว